เอาละครับเราก็มาต่อกันที่ตอนที่ 3 เลยนะครับ ผมได้ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับ สรุปไอ้ที่มันวาร์ปกันอะสรุปมันร่างจริงเลยนะ แล้วก็ตายจริงได้ด้วยนะครับไอ้แคปซูลอะเอาไว้วาร์ปช่วยนะ ถ้าวาร์ปทันก็รอด ภาพตัดมาที่ยาน Nightmare นะครับ โอเว่นนั้นตื่นเต้นที่ได้เข้ามาอาณาเขตอาร์คเฮเวน
あそこに運ぶ。元気いっぱいです
เลนั้นเล่าว่าเขาเคยมาดูพิธีจารึกแสวงบุญกับพ่อแม่ตอนเด็กๆ
ね、オーウェンさん。レイさんは
มิกะนั้นบอกว่าไม่เคยมานะครับ
今回が初めてです。
แต่ว่าเคยค้นคว้าเรื่องพิธีนี้มาก่อนและพบว่าตอนนี้
でも、巡礼路で開かれる行事、
พวกเขามาถึงในช่วงกลางของพิธีพอดี
巡礼者の歩みに関してやっぱり
เรนัวจึงได้ติดต่อไปทางอาร์คเฮเวนเพื่อขอเข้าเทียบยานทันที
みんなまだ子供ね。艦長、
เปิดสัญญาณติดต่อขอจอดเรือนะครับเปิดช่องทางการสื่อสาร
了解。箱舟ヘイブンドッキング
จากนั้นก็มีคนติดต่อเข้ามานะครับ
君たちが
และถามว่า
対カオス戦艦
พวกเราเนี่ย
ナイトメア号か。
คือเรือ Nightmare ที่เข้าแทรกซึม Chaos งั้นเหรอ เลก็บอกว่าทำไมทักทายกันแบบนี้มันไม่เสียมารยาทไปหน่อยเหรอ
おお、初対面からタメ口で。
เรนัวแจ้งว่าพวกเรามาตามคำเชิญของ Holy Monarch และขอให้เคลียร์ทางให้จอดเทียบท่าทันทีชายที่ติดต่อเข้ามานั้นชื่อโอลีฟนะครับ
私たちは聖皇の招待を受けてきたの。今すぐドッキングの承認を求めるわ。
เป็นรองผู้บังคับการของ
さすがレノ
Ark Heaven
アさん、負け
เขาได้เตือนพวกเราว่าตอนนี้เฮเว่นกำลังจัดงานใหญ่อยู่ก็คือพิธี
私は箱舟ヘイブンの副官オリーブだ。
Pilgrim Walk และหากคิดจะก่อความวุ่นวายเนี่ยก็ควรจะพิจารณาใหม่
今はヘイブンの一大行事。
の客に
เรนัวแจ้งว่านี่คือการพูดกับแขกผู้มีเกียรติอย่างนั้นเหรอโอลิฟก็โต้กลับว่าชื่อของ
無礼な発言ね。副官。
二つ名にふさわしい
คุณนั้นเหมาะสมกับคุณแล้ว
トゲトゲしい態度だ。
คุณช่างเป็นหนามที่แหลมคม แล้วก็ตัดการเชื่อมต่อไปเลและโอเว่นนั้นรู้สึกว่าการพูดคุยครั้งนี้ตั้งใจที่จะยั่วยุพวกเราเรนัวได้บอกว่าแบบนี้หมายความว่าทางเฮเว่นเนี่ยกำลังแสดงความจงรักภักดีต่อครักซ์คาร์ดินาลิสจูดาสอย่างเปิดเผย
逆に私たちを刺激。レイさんの温かいお面で自分が十字教ジューダス側の人間だということを露骨に表していたわね。気をつけましょう、
พวกเรานั้นควรจะระวังตัวเอาไว้ให้ดีด้วย
艦長。
พวกเราก็ตกลงกันว่าจะพยายามไม่ให้เรื่องนี้เข้ามากระทบต่อจิตใจให้มากนะ
頼りにしてるわ、艦長。
หลังจากนั้นโอเปอเรเตอร์ของเราก็แจ้งว่าทางนู้นอนุญาตให้จอดเรือได้แล้ว แล้วก็เริ่มต้นขั้นตอนการจอดเทียบท่าทันที จากนั้นเราก็ได้เจอกับเบอร์เรลนะครับที่ตามขึ้นมาที่ยานเราเพื่อมาถามหาอาการของลุคกับลูคัสที่หนีขึ้นมาที่ยานเรา ตอนแรกนะครับ ปรากฏว่าลุคและลูคัสก็สบายดีนะครับฟื้นจากอาการบาดเจ็บเรียบร้อยแล้ว เรนัวก็ได้ต่อว่าเบอร์ริลในการที่เขาลงไปที่ Chaos โดยไม่มี Life Core เนี่ยมันอันตรายมาก
そんな怖い顔で。
แล้วก็ควรจะติดตั้งศูนย์พยาบาลเอาไว้ที่เรือกรีนดากอนของตัวเองซะด้วย
ベリル、いくら金銭的に余裕がなくても、
การที่รองกัปตันของเรืออื่นเนี่ยมาเป็นภาระของเรือที่นี่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะเดซี่ก็ถามว่าพวกเราจะลงไปกันไหมลูคัสบอกว่า
小隊員たちのためにライフコアは人数分持たせておきなさい。私たちもここで降りるんですよね、
ยานกรีนดากอนของเราเนี่ยกำลังมุ่งหน้ามาที่นี่เหมือนกันลูคัสก็บอกว่าระหว่างนี้เราก็ไปเดินเล่นรอยานของเรามารับดีกว่าหลังจากนั้นกลุ่มของพวกเราก็เตรียมตัวที่จะเข้าพบกับ
ルーカスさん。
Holy Monarch ลูคัสนั้นกล่าวคำอำลาแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย หลังจากนั้นกลุ่มของเบอร์ริลก็แยกจากเราที่นี่ หลังจากนั้นเราก็มุ่งหน้ามาที่วิหาร Heaven Sacred Seat เรนัวก็พูดขึ้นมาว่าทำไมฉันถึงรู้สึกประหม่านะ
無性に緊張するわ。
ナイトメア号の皆さん、
หลังจากนั้นทหารยามก็เดินเข้ามาแล้วก็เชิญเราเข้าไปในวิหารครับ
こちらです。
ภายในวิหาร Holy Monarch เราก็จะได้เจอกับอาเซเลนเต้นะครับเข้ามาต้อนรับพวกเราและแสดงความยินดีที่ได้มายังเฮเว่น
皆さん、ようこそ。ヘイブンにお越しいただき、ありがとうございます。
เรนัวแสดงความขอบคุณที่ได้รับเกียรติ
光栄です。
อาเซเลนเต้
遠路はるばるお疲れ様でした。
พูดกับเราว่าหวังว่าการเดินทางจะราบรื่นนะ เรนัวแจ้งว่าที่พวกเรามาถึงอย่างปลอดภัยเป็นเพราะความช่วยเหลือของท่านอาเซเลนเต้อาเซเลนเต้ได้แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งที่มาพบกันในสถานการณ์ที่โชคร้ายเช่นนี้
この度はいろいろとご迷惑をおかけし、誠に申し訳ありません。いいえ、こちらこそ
เรนัวบอกว่าไม่เป็นไรและซาบซึ้งในความห่วงใยของท่าน
お気遣いいただき恐縮です。
อาเซเลนเต้กล่าวว่าเหตุผลที่เชิญมาไม่ได้เป็นเพราะคำขอของอาเคียนอนเพียงอย่างเดียว
提案を寛大に受け入れてくださったこと、本当に感謝します。
แต่ต้องการจะขอโทษเป็นการส่วนตัวสำหรับอันตรายที่เกิดขึ้นกับเรือไนท์แมร์
私が皆さんをお呼びしたのは、アルキアノンの要請があったから
เนื่องจากการกระทำของท่านเซอร์จูดาส
という理由だけではありません。
อาเซเลนเต้ขอเสนอเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยระหว่างคณะของพวกเรากับเซอร์จูดาสเรนัวก็ยืนยันว่าพวกเราก็มีเจตนาที่จะขอการไกล่เกลี่ยเช่นกัน
ジューダス卿の行動でナイトメア号を危機にさらしてしまう。はい。私たちが要請した事項でもありますから。わかりました。
ทหารยามรายงานว่าเซอร์จูดาสรออยู่ข้างนอกตั้งนานแล้ว
この衛兵はいますか？
เพราะเขาสงสัยอยู่แล้วว่าอาเซเลนเต้จะเรียกตัวเขามา อาเซเลนเต้จึงสั่งให้ทหารยามนำตัวเขาเข้ามา
ジューダス。
อาเซเลนเต้บอกกับจูดาสว่าทางคณะลูกเรือไนท์แมร์ได้มารออยู่แล้วจูดาสตอบว่าได้ยินมาว่าเรือไนท์แมร์เทียบท่าแล้ว
外で待っていた。
เขาสันนิษฐานว่าอาเซเลนเต้จะเรียกตัวเขาเข้ามาอยู่แล้ว เมื่อรู้ว่าผู้สมคบคิดกับพวกนอกรีตได้เข้ามา เรนัวโต้กลับว่ายังจะพูดเหลวไหลเรื่องนี้อีกเหรอจากนั้นจูดาสก็ได้กล่าวหาเรนัวว่ากำลังหลอกลวงอาเซเลนเต้อยู่
また異端の話を続けるつもりですが。
ทางพวกเรายืนยันว่าเราไม่มีเจตนาจะหลอกลวงท่านโฮลี่โมนาอาเซเลนเต้ได้แทรกขึ้นมาถามจูดาสว่า
ジューダス卿、あなたが疑っている人物は、
ผู้ที่เขาต้องการจะฟ้องร้องเนี่ยคือผู้ตรวจการหลุยจากกรมสืบสวนสอบสวนกลางแห่งจักรวรรดิใช่หรือไม่
中央庁監察部のルイス監察官ではありませんか。ここにいらっしゃる
และถามย้ำว่าลูกเรือของ
ナイトメア号の皆さんとは
ไนท์แมร์เนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใช่หรือไม่หลังจากนั้นทั้งจูดาสและเรนัวก็พยายามโต้แย้งกัน
無関係なのでは。
และถูกอาเซเลนเต้ห้ามเอาไว้
ジューダス卿、私は
อาเซเลนเต้บอกกับจูดาสว่า
あなたと
ตนหวังว่าจะเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยระหว่างเขากับลูกเรือไนท์แมร์และถามว่าเป็นคำขอที่เกินไปหรือไม่
ナイトメア号の皆さんとのいさかいを仲裁するつもりです。このお願いは
จูดาสตอบว่าไม่ครับ
聞き入
ฝ่าบาท อาเซเลนเต้ได้ถามกับจูดาสว่าเขาจะยุติความเป็นปฏิปักษ์ต่อลูกเรือไนท์แมร์หรือไม่
それなら、ナイトメア号への敵対行為を。
จูดาสตอบรับทำตามคำสั่งของอาเซเลนเต้ อาเซเลนเต้หันไปถามลูกเรือไนท์แมร์ว่า
ナイトメア号の皆さんも受け入れてくださいますか？
จะยอมรับเงื่อนไขนี้ด้วยหรือไม่ ทางฝั่งพวกเราตอบว่ายอมรับ จากนั้นอาเซเลนเต้ก็ประกาศว่านับจากนี้จะไม่มีความเป็นศัตรูกันระหว่างซาเกรดซีด
ありがとうございます。これで聖光庁とナイトメア号の間に
กับเรือไนท์แมร์
敵意は存在しません。
โดยให้เดียลอสผู้ทรงความยุติธรรมและความเมตตาเป็นพยาน
正義と慈愛の神、
อาเซเลนเต้ได้ขอบคุณทั้งสองฝ่ายสำหรับความร่วมมือในครั้งนี้
ディアオス様の前に誓います。
จากนั้นจูดาสก็ขอตัวกลับก่อน เรนัวได้แสดงความสงสัยว่าเราแน่ใจแน่นะ
敵意は存在しないってことなのね。
ว่าจะไม่มีความเป็นปฏิปักษ์กันอีก อาเซเลนเต้จึงได้กล่าวกับคณะของไนท์แมร์ว่า
ジューダス卿はヘイブンを思う気持ちは
ความจงรักภักดีของเซอร์จูดาสต่อเฮเว่นนั้นลึกซึ้งมาก
人一倍なのです。
และขอให้เราอดทนและเข้าใจ
どうか寛大な心で。
จากนั้นทางคณะของไนท์แมร์ก็รับปากแล้วก็ขอตัวกลับ
ええ。
เมื่อทางคณะยานไนท์แมร์ของเรากำลังจะเอื้อมมือไปจับที่ประตู อาเซเลนเต้ก็เรียกเอาไว้ พร้อมกับบอกว่าเธอมีเรื่องจะขอร้อง คณะของไนท์แมร์บอกว่าขออภัยแต่เราขอฟังคำขอก่อนตัดสินใจได้หรือไม่
はい、もちろんです。
อาเซเลนเต้ได้แสดงความละอายที่จะต้องรบกวนแขกที่เชิญมาแต่ก็กล่าวว่า
謝罪のためにお呼びした方々に頼み事をするなど、
ฉันต้องการความช่วยเหลือจากพวกคุณ
ずうずうしい行為だとは100。
เรนัวถามว่าคำขอร้องที่ว่านั้นคืออะไรเหรอ
一体何を？
อาเซเลนเต้ได้เดินเข้ามาใกล้ๆ และขอร้องอย่างตรงไปตรงมาว่า
ジューダス教を。
ได้โปรดช่วยหยุดจูดาสด้วย
ん？
หลังจากคุยกันเสร็จนะครับ เราก็ออกมาจากวิหาร เรนัวก็แสดงความกังวลนะครับกับสิ่งที่รับปากมาจากอาเซเลนเต้
本当にこれでいいのかわからないわ。
ตัวเราก็บอกว่าไม่เป็นไรนะมันเป็นแค่ภารกิจง่ายๆตอนนี้เราต้องรีบไปที่หน่วยอัศวิน
まあ、艦長が決めたことだから従うけど。
เพื่อไปพบผู้บัญชาการอัศวินตามที่อาเซเลนเต้ร้องขอ
それはそうね。
ระหว่างที่เดินทางไปนั้น
騎士団に向かえばいいのかし。
ดูเหมือนจะกำลังยุ่งกันอยู่สินะ พวกเราก็ตกใจที่ได้เห็นจูดาสอยู่ตรงหน้า
ジューダス教？
กัปตันแห่งไนท์แมร์ได้ข่าวว่านายได้รับภารกิจมาจากซากรซี ฉันไม่รู้หรอกนะ พวกนายใช้คำพูดหวานหวานหว่านล้อมฝ่าบาทเอาไว้ยังไงบ้าง แต่นายหลอกฉันไม่ได้หรอก นายได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าพวกนายอยู่ฝ่ายเดียวกับพวกนอกรีตอย่างลุยส์ ระวังตัวไว้ให้ดี ฉันจับตาดูนายอยู่
言いたいことだけ言って行っちゃいましたね。
เลและลีนัวก็ตกใจกับเหตุการณ์เมื่อสักครู่นะครับ อยู่ดีๆจูดาสก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็
あら、あなたたち、
พูดเสร็จก็จากไป
いつからいたの？
โอเว่นบอกว่าคำพูดที่บอกว่าไม่สามารถหลอกฉันได้หรอกนั่นมันทำให้ดูแปลกมาก
私の目をごまかせないのあたりからです。
มิกาบอกว่าเธอยังไม่ทันได้ดูข้อมูลที่ค้นคว้าในคราวที่แล้วอย่างละเอียด
やっぱり変な人です。この前は余裕がなくてしっかり調べられなかったんですけど、
แต่แล้วเธอลองตรวจสอบอีกทีก็พบข้อมูลอะไรบางอย่าง มิกาบอกว่าเซอร์จูดาส
もう一度調査してみたところ、
เคยเป็นวีรบุรุษแห่งชาติของเฮเว่นมาก่อน
ジューダス教という人物は、
มิกาโชว์ให้ดูเกี่ยวกับฉายาของเขา
かつてヘイブンの国民的な英雄として
เช่นกำปั้นแห่งพระเจ้า
名を馳せていたらしいです。
จูดาส ผู้ชำระล้างความโกลาหลอีกครั้ง
これを見てください。
และกำปั้นแห่งพระเจ้าจูดาสบุรุษผู้อายุน้อยที่สุดที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นครักซ์คาร์ดินาลิสเมื่อ
神の拳、ジューダス。またカオスを浄化する。神の拳、
10 ปีที่แล้วมีสื่อต่างๆมากมายที่ยกย่องถึงวีรกรรมของเขา
ジューダス。最年少で十字教の座につく。
โอเว่นกับเลก็ประหลาดใจที่อยู่ดีๆเขาเปลี่ยนไปเป็นตาแก่ขี้โมโหได้ยังไง
このように、十数年前まではいい内容の記事しかなかったんです。
เรนัวบอกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ขี้โมโหอยู่ตลอดเวลาก็ได้มิกะพบข้อมูลว่ามีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในช่วง
そんな人だったなんて、信じられません。
10 ปีที่ผ่านมา
でも、
เธอสังเกตเห็นว่าบันทึกทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นถูกลบออกไป
今ではどうしてあんな意地悪な人になってしまったんでしょうか。
เหมือนมีใครจงใจลบมันทิ้งเรนัวเห็นด้วยว่าบันทึกที่ถูกซ่อนไว้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่
あれが本来の性格なのかもしれないわね。一応、
พวกเราทั้งหมด
過去に大きな事件が一つあったみたいです。
จึงตกลงกันว่า เราจะขุดคุ้ยสืบหาเรื่องราวทั้งหมดของเซอร์จูดาสให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเลได้แย้งขึ้นมาว่าจูดาสเพิ่งจะบอกกับเราไปว่าเขาจับตาดูพวกเราอยู่นะ
ただ、その事件だけ詳しい情報が見つからないんです。まるで
เรนัวบอกว่า
誰かがわざと消したみたいに。
ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ พวกเราเลยวางแผนว่าพวกเราจะแสร้งทำเป็นนักเดินทางที่ผ่านเข้ามาและอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่แห่งเฮเว่นจะได้ไม่มีใครสงสัย
うん。それは確かに怪しいわね。でも、
จากนั้นพวกเราก็แยกย้ายกันไปสืบหาข้อมูล
さっき見張っていると言ったのに、大
ท่านจูดาสนั่นเหรอ เขาเป็นคนแรกเลยที่บุกสู่ความโกลาหล และอุทิศชีวิตหนุ่มเพื่อชำระล้างความโกลาหล เป็นคนที่น่าทึ่งจริงๆ ท่านจูดาสน่ะเหรอ ฉันคิดว่าเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปนะ ดูเหมือนเขาจะหมกมุ่นอยู่กับเคออสอย่างเดียวเลย ฉันคิดว่าสิ่งที่จูดาสทำนั้นเขาต้องมีเหตุผลของเขาอย่างแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยพวกนายระวังให้ดีเถอะคำพูดคำเดียวของจูดาสเนี่ย สามารถล้มล้างกษัตริย์ได้เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยนายอย่าไปฟังคนนี้เขาเลย อย่าไปสนใจผู้ที่ชอบปล่อยข่าวลือเลย ข้อมูลนั้นมีจริง ข่าวปลอมก็มีอยู่ทุกหนทุกแห่งนั่นแหละสมัยนี้นะ ท่านจูดาสน่ะเหรอกำปั้นแห่งพระเจ้ายังไงล่ะ เฮ้ใช่แล้ว ผู้ชายที่น่ากลัวที่สุดที่สามารถทำให้เด็กขี้แยหยุดร้องไห้ได้ยังไงล่ะ นี่เธอ ฉันไม่รู้เรื่องกำปั้นแห่งพระเจ้าอะไรนั่นหรอกนะ แต่ดูเหมือนช่วงเนี้ย เขาจะหมกมุ่นอยู่กับเคออสมากเลยล่ะ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้มีข่าวลือนะว่าใครก็ตามที่ตามเขาเข้าไปในเคออสเนี่ย เวลากลับออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ในสภาพที่เปลี่ยนไปทุกคนเลย ใช่แล้วฉันก็เคยได้ยินเรื่องนั้นเหมือนกันนะ มันช่างน่าขนลุกใช่ไหมล่ะ หลังจากนั้นพวกเราก็กลับมารวมตัวกันนะครับ แล้วก็แชร์ข้อมูลกัน เรนัวได้สรุปมาว่าชาวเมืองเฮเว่นนั้นดูเหมือนจะไม่ค่อยรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากนัก แต่ถ้าให้เดาเนี่ย เธอก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ถูกปกปิดเอาไว้นะ มิกะเขาก็แจ้งว่ามีความเห็นที่แตกต่างกันระหว่างช่วงอายุนะครับ พวกผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะยกย่อง ส่วนคนหนุ่มสาวเนี่ยจะมองว่าจูดาสเนี่ยเป็นคนที่แปลกและก็น่ากลัว เลบอกว่ามีคนหนุ่มสาวบางคนพูดถึงเขาเหมือนกับเป็นตำนานในเมืองเลย โอเว่นก็บอกว่ามีบางคน ก็ไม่ได้บอกว่าจูดาสนั้นเป็นวีรบุรุษอย่างที่คนอื่นว่านะ เรนัวก็สรุปว่าตามข้อมูลที่ได้มานั้น ถึงอย่างนั้นก็ชัดเจนว่าเขาเคยเป็นวีรบุรุษมาก่อน สังเกตได้จากแววตาของผู้เฒ่าผู้แก่ที่เปล่งประกายตอนที่พวกเขาพูดถึง เลจึงพูดขึ้นมาว่ายิ่งทำให้ฉันรู้สึกสงสัยมากขึ้นว่าเกิดอะไรกันแน่ เรนัวสรุปว่าฉันอยากจะขุดคุยเรื่องนี้ให้ลึกกว่านี้ แต่ตอนนี้เราต้องมุ่งหน้าไปที่หน่วยอัศวินแล้ว ตัดมาที่อาคารกองอัศวิน เลก็ได้เข้ามาถามหาว่าที่นี่ใช่หน่วยของกองอัศวินซิลเวอร์ไนท์หรือเปล่า จากนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งมาแนะนำตัวว่าตัวเองนั้นชื่อลุช เป็นหัวหน้าหน่วยกองอัศวินซิลเวอร์ไนท์พวกเราจึงบอกว่าพวกเราถูกส่งมาในนามคำสั่งของพระองค์ พวกเราก็ได้แนะนำตัวเอง ลุชก็กล่าวความประทับใจที่จะได้ร่วมงานกับโปรโตสจากอาร์คาเนียนอย่างพวกเรา ลุชได้เปิดเผยถึงภารกิจในครั้งนี้ว่าจริงๆ แล้วมันคือภารกิจตามหาซิสเตอร์คนหนึ่งในสังกัด Sanctuary Sister ที่หลงเข้าไปใน Chaos ลุชบอกว่าหน่วย Silver Knight ของเธอได้เคลียร์ monster ส่วนใหญ่ไปแล้ว ภารกิจในการช่วยเหลือซิสเตอร์ในครั้งนี้ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยาก ลุชบอกกับเราว่าตอนนี้ยานเฮเว่นทุกลำนั้นได้ออกไปปฏิบัติการหมดแล้ว ภารกิจในครั้งนี้เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ยาน Nightmare ของพวกเราแทน ลุชอธิบายว่าเธอและอาเซเลนเต้นั้นโตมาด้วยกันตั้งแต่เกิด และเธอก็จะเรียกว่าพระองค์ก็ต่อเมื่อจำเป็นเท่านั้น เพราะมันจะทำให้รู้สึกห่างเหิน ลุชได้บอกกับเราว่าอาเซเลนเต้นั้นขอให้พวกเขาเนี่ย มาหยุดครัสคาร์ดินาลิสจูดาส ลุชยอมรับว่าเซอร์จูดาสเคยเป็นวีรบุรุษที่เธอและอาเซเลนเต้ชื่นชมในวัยเด็ก พวกเขาเคยคิดว่าเขาอาจจะเป็นผู้กวาดล้างเคออสได้ทั้งหมด หลังจากคุยกันได้สักพักพวกเราก็มุ่งหน้าสู่เคออส ลุชได้เล่าถึงเหตุการณ์หนึ่งในอดีต มีคนไม่มากนั้นที่จะรู้ความจริงทั้งหมด แม้แต่อาเซเลนเต้ก็อาจจะรู้ไม่หมดเช่นกัน เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วในเคออสที่อยู่ในเขตอำนาจของเฮเว่น สถานที่นั้นถูกเรียกว่าฟอสโทลูน ตัดมาเรื่องราวในอดีตของจูดาสนะครับ
ジューダス、早く逃げろ。
あなたを置いて逃げることはできません。クリスティアン卿、もう少し持ちこたえてください。ダフネ様もその状態で詠唱を行うのは無理です。
ジューダス、ヘイブンには君が必要だ。君のような強い戦士が。
弱音を吐かないでください。お二人も一緒に帰還するんです。ファーストはどこにいるのですか？
ファーストは死にました。
今、なんと。
もう終わったんです。私たちが生きて帰ることはできないでしょう。
いけません、ダフネ様、しっかりしてください。
ジューダス、どうか君だけでも生きてくれ。だから早く。
緊急帰還を要請してみます。
君がその装置に頼るとは、どういう風の吹き回しか。
もう話さないでください、クリスティアン卿。
全能なる神、ディエロス様。
ダフネ、いけない。
あなたの権能で私たちをお導きください。
崩壊状態で呪文を唱えるだなんて。
従いし者に祝福を。
お許しください、ダフネ様。
我々はこのカオスを甘く見ていたようだ。
ヘブン、ヘブン、聖公庁のジューダスだ。
ジューダス、アゼランテを頼む。
銀色騎士団のクリスティアン教と安息修道女会のダフネ様の緊急帰還を要請する。
ジューダス卿、まだ試作段階の装置です。本当に使用されますか？
一刻を争っているのだ。
安定的にプロトコルを起動するためには、指揮権限を持つ人が信号を発信する必要があります。
ファーストは死んだ。早く彼らの緊急帰還を。
ファーストの信号がつながらなかったのは、やはりそういうことでしたか。確認いたしました。緊急帰還プロトコルを起動します。ジューダス卿。
ダメだ。
クリスティアン様とダフネ様のバイタルサインが受信されません。
ダメだ。ダメだ。
ภาพก็ตัดกลับมานะครับ พวกเราก็นั่งคุยกันถึงเรื่องราวความเศร้าที่เกิดขึ้นกับเซอร์จูดาสนะครับ ที่รอดชีวิตออกมาได้ แต่ก็เกือบจะสูญเสียตัวตนไป แล้วก็ได้กลายเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่แต่กับการกำจัดความโกลาหลหรือ chaos นั่นเอง เพราะว่าจูดาสนั้นได้แบกความรู้สึกผิดต่อการตายของเพื่อนร่วมทีม ลูชก็เปิดเผยว่าโปโตสที่ถูกประกาศว่าเสียชีวิตในเหตุการณ์นั้นก็คือพ่อของเธอเอง เธอเล่าว่าพ่อเธอเกือบจะหนีรอดได้แล้ว แต่ก็ทรุดลงในวินาทีสุดท้ายทำให้คนอื่นๆที่บาดเจ็บสาหัสต้องหลงทาง ลูเช่แล้วก็อาเซลันเต้เนี่ยต้องการที่จะหยุดยั้งเซอร์จูดาสที่กำลังถูกความทุกข์ทรมานกัดกิน และขอความช่วยเหลือจากกัปตันและลูกเรือของทางไนท์แมร์ก็คือพวกเรานั่นเอง พวกเราก็เลยรับปากว่าจะยินดีให้ความช่วยเหลือ โดยบอกว่าจะช่วยกันนำพาฮีโร่คนนั้นกลับมา หลังจากนั้นไม่นานพวกเราก็ได้เจอตัวซิสเตอร์ที่หลงอยู่ใน Chaos นะครับ แล้วก็พากลับมาได้อย่างปลอดภัย ภาพตัดกลับมาที่ยานนะครับ หลังจากนั้นไม่นานลูเช่ก็ได้ติดต่อเข้ามานะครับ ว่ามีภารกิจใหม่มา ลูเช่ได้แจ้งกับเราว่าจูดาสเนี่ยกำลังเตรียมทำพิธีชำระล้างอยู่ ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่อันตรายและลึกลับที่สุดในการกำจัด Chaos โดยผู้เข้าร่วมทุกคนเนี่ยจะกลับมาในสภาพที่ย่ำแย่แน่ๆ ลูเช่ต้องการหยุดพิธีกรรมนี้นะครับ แล้วก็ขอร้องให้พวกเราช่วยเหลือ เรนัวก็ได้เสนอให้วางแผนซุ่มโจมตีนะครับ โดยใช้พิกัดของ Chaos ที่ทีมของลูเช่เคยปฏิบัติการมาก่อนหน้านี้ ทางเราก็ทำการเตรียมการนะครับ แล้วก็ตรวจพบพิกัดยืนยันพิกัดได้แล้ว กัปตันสั่งให้มิกะและเทรซาเตรียมตัวสำหรับภารกิจนี้ ส่วนโอเว่นกับเลที่เพิ่งบาดเจ็บสาหัสมาจะถูกพักงานไว้ก่อนยังไม่พร้อมสำหรับการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ หลังจากนั้นพวกเราก็ทำการแทรกซึมดำเนินการเข้าสู่พื้นที่ Chaos ได้สำเร็จ ทีมเราก็เข้าประจำการซุ่มโจมตีที่เทรซ่าเตรียมไว้ หลังจากนั้นเราก็ได้ไปพบกับขบวนแห่นะครับ มีผู้คนมากกว่าที่คาดคิดเอาไว้ เซอร์จูดาสนั้นเป็นคนผู้นำขบวนแห่นี้ มิกาสงสัยว่าเซอร์จูดาสนั้นมีโปโตสอยู่ในความควบคุมถึง2คน ซึ่งผิดปกติ เนื่องจากโดยทั่วไปจักรวรรดิไม่ได้ส่งโปโตสมายังโฮลี่ครูเซเดอร์ แต่ครูเซเดอร์ใช้วิธีปลูกฝังคนของตนเข้าไปในจักรวรรดิเพื่อฝึกฝนและนำกลับมา จากนั้นพวกเราได้สังเกตวัตถุลึกลับเทรซ่าเห็นโลงศพสีดำในขบวนแห่ และลูเช่รู้สึกคุ้นเคยแต่จำไม่ได้ว่าคืออะไร ทางทีมเราก็เลยตัดสินใจว่าจะติดตามขบวนแห่ไปเพื่อหาหลักฐาน ลูเช่เสนอตัวว่าถ้าเราไปกันหมดนี้มันจะดูน่าสงสัย ลูเช่เลยอาสาสมัครเข้าไปคนเดียว โดยบอกว่าเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่นั้นก็เป็นของศาสนจักรอยู่แล้ว คงไม่น่าจะผิดสังเกตอะไรมาก จากนั้นลูเช่ก็ได้แฝงตัวเข้าไปในขบวนนะครับเพื่อหาข้อมูล หลังจากนั้นไม่นานนะครับลูเช่ก็กลับมาหาพวกเราพร้อมกับสภาพอาการช็อกหน้าซีด และเผยความจริงว่าในโลงศพนั้นน่ะยังมีคนที่มีชีวิตอยู่ ลูเช่เล่าว่าเธอจำได้ว่าโลงศพสีดำเป็นสัญลักษณ์ของการสังเวยในคัมภีร์ไบเบิล ทำให้ทุกคนตระหนักว่าเซอร์จูดาสกำลังจะสังเวยชีวิตคน พวกเราใช้เวลาสักพักเพื่อสงบสติอารมณ์ของลูเช่ เรนัวบอกว่าแม้จะสงสัยเรื่องคนในโลงศพ แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนเพียงพอที่จะหยุดจูดาสได้
汚染度が
สักพักทุกคนก็รู้สึกว่าระดับความปนเปื้อนนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เรนัวสังเกตว่านี่อาจจะเป็นการจัดเตรียมเวลาที่สมบูรณ์แบบทำให้เชื่อว่าพิธีกรรมนั้นอาจจะกำลังเริ่มขึ้น
ここまで正確に
บัดนี้เราจะทำการเริ่มพิธีชำระล้าง โอ้ท่านตัวแทนแห่งเทพ
ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้ายด้วยเถิด
ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้ายด้วยเถิด
เตรียมโลงศพให้พร้อม เธอได้ตัดสินใจเลือกทางที่ดีที่สุดแล้วล่ะ
ขอเพียงแค่ร่างกายของฉันนำพาพวกเราไปสู่ความอยู่รอด ฉันจะไม่เสียใจเลย
ผมสัญญาว่าผมจะไม่ลืมคุณ
ขอบคุณค่ะ
จากนั้นลูเช่เปิดเผยตัวและพยายามขัดขวางไว้
เอ๊ะ นั่นท่านลูเช่นี่ เธอก็มาร่วมพิธีกับเราด้วยงั้นเหรอ
ว่าแล้วเชียว เป็นอย่างที่ฉันสงสัย พวกนายปกป้องหลุยส์นอกรีตนั้น และตอนนี้กำลังจะมาขัดขวางพิธีกรรมอีกงั้นเหรอ เอาละ จากนั้นจูดาสก็ถือวัตถุลึกลับแหลมคมเรืองแสงนะครับ แล้วก็ทิ่มมันลงไปที่โลงศพ ฉัน จะ ไม่มีวันลืมคุณ แต่แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มีเพียงจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ไร้มลทินเท่านั้นที่จะสามารถชำระล้างความโกลาหลได้ ตอบฉันสิ จิตวิญญาณของคุณถูกแปดเปื้อนแล้วหรือยัง จิตวิญญาณของคุณ สูญเสียสิทธิ์ที่ได้รับการอยู่รอดแล้ว จากนั้นก็มีควันสีดำแปลกประหลาดพุ่งออกมาแล้วก็กลืนกินร่างของหญิงสาวไปนะครับ ท่านเดียลอส ในที่สุดเธอก็ได้รับอนุญาตแล้ว ด้วยความตั้งใจที่จะมีชีวิตอยู่ ด้วยความหวังสุดท้ายของจิตวิญญาณ พิธีกรรมจึงเสร็จสมบูรณ์ในที่สุด เด็กสาวที่อยู่ในโลงศพสีดำนั้นถูกแทงซ้ำๆอย่างทรมาน เทรซ่าสังเกตเห็นว่าแกนกลางกำลังดูดซับคนในโลงศพ และเรนัวตระหนักว่านี่จะเป็นการถวายเครื่องบูชาแก่เคออสไม่ใช่การชำระล้าง สารสีดำนั้นรวมตัวกลายสภาพเป็นสัตว์ประหลาด ฉีกตัวเองออกมาจากแกนกลาง
失敗したらどうしよう。
หลังจากพวกเราจัดการสัตว์ประหลาดได้เรนัวก็บอกว่าตรวจจับไม่พบร่องรอยของสัตว์ประหลาดแล้วเหล่าสาวกก็กำลังแตกตื่นกำลังเหมือนอธิษฐานอะไรบางอย่างจูดัสก็เข้ามาถามว่าพวกนายยังยืนหยัดได้อยู่อีกเหรอ ฉันจะให้เครดิตสำหรับเรื่องนี้ละกันจูดัสก็บอกให้เราหันไปดูและบอกว่าจงเป็นพยานถึงปาฏิหาริย์
空が。そんな、ありえない。
奇跡だ。全能なるディアロス様が我々を憐れんでいらっしゃる。神の代理人よ。
โปรดติดตามตอนต่อไป เอาละครับก็จบกันแล้วนะครับกับ EP 3 นะฮะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเนื้อเรื่อง part นี้นะทำให้เราได้รู้ถึงความจริงนะครับของระบบโปรโตคอลอะไรพวกนี้นะครับก็คือเวลาเราส่งลงไปเนี่ยจริงๆแล้วมันคือร่างจริงนะตอนแรกผมเข้าใจว่ามันเป็นร่างจำลองมันคือร่างจริงเนี่ยแหละครับก็คือเขาจะเป็นให้เรานั่งอยู่ในแคปซูลแล้วก็ส่งวาร์ปลงไปมันก็น่าจะเป็นเทคโนโลยีการวาร์ปนั่นเองนะครับ แต่ถามว่าเวลาเราบาดเจ็บหรืออะไรเงี้ยในสภาพจิตใจอย่างเงี้ยแบบสติแตกหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่หายไปวิธีรักษาเนี่ยมันก็มีหลายวิธีนะครับบางคนก็รักษาไม่ได้จนยอมที่จะต้องลบความจำนั้นทิ้งไปเลยนะครับเขาบอกว่าไอ้ระบบการวาร์ปของโปรโตคอลเนี่ยการเรียกตัวกลับเนี่ยมันก็มีหลายระดับนะระดับสูงสุดเนี่ยก็คือการเรียกกลับฉุกเฉินก็คือเหมือนการวาร์ปในทันที อย่างเช่นของเลนะครับเลที่ บาดเจ็บกำลังจะตายเนี่ยเขาสามารถวาร์ปได้ทันสังเกตได้ว่าฉากที่เขาฟื้นตัวขึ้นมาในแคปซูลพอดีนะครับหลังจากโดนบีบไป แต่สำหรับในเคสของอดีตของจูดาสเพื่อนร่วมทีมของจูดาสเนี่ยนั้นไม่สามารถวาร์ปกลับมาได้นั่นหมายความว่าร่างจริงเนี่ยได้ตายไปก่อนที่จะทำการวาร์ปนะครับเลยไม่สามารถจับสัญญาณได้ แล้วก็จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Life Call นะครับเวลาทีมสำรวจลงไปเนี่ยเขาจะใช้แกนชีวิตร่วมกันนะครับ สรุปแล้วก็คือการที่จะช่วยเหลือ พวกหน่วยสำรวจเนี่ยนะครับ ก่อนที่เขาจะตายเนี่ย จำเป็นที่จะต้องวาร์ปกลับมาให้ทัน ข้อมูลที่ผมได้มาก็คือไอ้ระบบโปรโตคอลเนี่ยจะมีอยู่ 4 ระดับนะครับ ก็จะเป็นระดับแบบเรียกตัวส่งตัวธรรมดา จนถึงระดับสูงสุดเนี่ยก็คือการ teleport ฉุกเฉิน หรือที่เขาเรียกว่าการส่งตัวกลับฉุกเฉินในทันที ก็คือการวาร์ปเฉียบพลันนั่นเอง เทคโนโลยีนี้จะเอาไว้ช่วยในการแบบว่าถึงขั้นวิกฤต ที่จะต้องช่วยเหลือในทันทีนะครับ อย่างกรณีเคสของเลนั้น ก็ช่วยเหลือได้ทันพอดีเป๊ะเลยไม่งั้นเธออาจจะตายไปแล้วก็ได้นะครับ หลังจากโดนบีบใน EP 1 นะ เอาเป็นว่าก็ขอจบเนื้อเรื่อง part 3ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้มาเจอกันตอนหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ